สวัสดีค่ะ สวัสดีสวัสดีสวัสดี ใครมาวะลูกกูวะ <coughs> เป็ดกาก <coughs> อะไรเนี่ย พาลิน ยาเป็ดกากช่วงนี้ตาไม่ค่อยดีต้องจ้อง สเปอร์เว้ย สเปอร์แมนยูพ่อเลยแมนยูไอสัตว์เมื่อวานแล้วไอสัตว์แมนยูเมื่อวานแล้วอย่าเรื่องเยอะแมนยูไปทางนู้นเลย วันนี้หงแดงหรือสเปอร์ ต้องเดี๋ยววิเคราะห์จากแล้วสายตรงจากออกฟอร์ดโทรมาตืดตืดตืดบอกว่าวันนี้หงแดงจะยิง3เม็ดนะครับ วันนี้หงแดงจะยิง3เม็ดนะครับ 3-1 นะครับ 3-1 วันนี้หงแดงจะยิง 3-1 คือใครจะสาวกที่อะไรแมนยูนี่ไปเมื่อวานแล้วเรื่องเก่าแล้วจบแล้ว <coughs> เสียขอเว็บหวยหน่อยอ๋อไม่มีครับผมนะการพนันเป็นสิ่งไม่ดีไอสัตว์เดี๋ยวปักหมุดให้นะการพนันเป็นสิ่งไม่ดีไอสัตว์อยากเล่นไปเล่นกันเอาเองไอแม่เย็ดเย็ดแม่เอาเลย เสียครับผมโดนโกงจากเว็บพนันนี่มันยังไม่จบกันอีกเหรอวะเนี่ยก็กูบอกแล้วว่ากูไม่เคยไปไลฟ์สดตามเพจต่างๆกูไลฟ์สดมาจากเฟซเนี้ยผู้ติดตาม1.7 ล้าน มึงจะถามอะไรกันนักหนาว่ามันน่ารำคาญชิบหายเลยเนี่ยปักให้เลย LAIBC เนี่ยปักไว้ให้แล้วเนี่ยมึงก็จัดการเอาเองการพนันเป็นสิ่งไม่ดี นี่เดี๋ยวโทรให้พวกมึงดูเลยไปเอาโทรศัพท์กูมาดิเดี๋ยวโทรหาโค้ชมันชื่ออะไรวะเดี๋ยวโทรหาโค้ชลิเวอร์พูลเลยเดี๋ยวโทรหาโค้ชลิเวอร์พูลก่อนเดี๋ยวโทรหาโค้ชลิเวอร์พูลเลยว่ามันจะเดี๋ยวพูดภาษาอังกฤษกับมันก่อนพูดภาษาอังกฤษกับมันด้วยแป๊บนึงนะโทรหาโค้ชลิเวอร์พูลก่อนขอโทรหาโค้ชลิเวอร์พูลก่อนนี่ผมโทรหาโค้ชลิเวอร์พูลเดี๋ยวพูดภาษาอังกฤษใส่คันจะเปิด phone นะฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหลลิเวอร์พูล kick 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 1 2 3 4
Two two two
2 2
two
My name is
two.
you coach Liverpool my name is
My name is Sir Alex.
Sir Alex Ferguson ฟอกุศลหรือฟอกุสันเอาดีๆ
โฟกุศลชอบการกุศล
อ๋อชอบการกุศลเอาอันนี้ถามจริงๆ นะ
Yes sir yes sir
ไม่ถามจริงๆอันนี้คือคุณสายบอลล็อกอยู่แล้วคุณบอกหน่อยว่า มันจะ ชนะกี่ศูนย์
วันนี้นะผมบอกให้เลยนะจัดไป
หรือ อ่า อ่า
ภาษาไทยเลยคุยง่ายๆบอกให้พวกมันฟัง
อ่า
นี่นะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูผมโทรเช็คสายตรงก่อน
อ่าคุณโทรสายตรงจากเซอร์อเล็กฟอร์กูสันหน่อยนี่
แป๊บ เดี๋ยวแป๊บ
ไอ้เย็ดแม่เซอร์อเล็กฟอร์กูสันนี่มันอยู่ลิเวอร์เหรอ
ไม่ อยู่แมนยู
อยู่แมนยูสัตว์แล้วเย็ดแม่มึงไปถามเซอร์อเล็กทำควยอะไร
เพื่อนกัน
อ๋อเพื่อนกันนะเซอร์อเล็กเพื่อนมึงนะ
นี่นะ จะอธิบายให้ฟังนะวันนี้
อ๋อ
ลิเวอร์พูลเนี่ยนะอยู่อันดับที่5 นะ
ลิเวอร์พูลอยู่อันดับที่5
สเปอร์อยู่อันดับ6 ราคาเปิดมาตอนหัวค่ำเนี่ยนะเปิดมาตอนบ่าย2
สเปอร์อยู่
โมงเนี่ยอยู่ที่ราคาปอ
การพนันเป็นสิ่งไม่ดีนะครับอย่าไปเล่นการพนันนะ
การเป็นสิ่งที่ดี อย่าเล่นตามเปิดอยู่ที่ราคาปอตกทุ่มครึ่งแล้วแหละ
อ่า
ลิเวอร์พูลได้ชื่อตัวจริงมาปั๊บไหลไปครึ่งลูก
อ่า อ่า
ทีแรกแค่ครึ่งลูกครับครึ่งลูกครึ่งลูกครึ่งลูกเฉยๆตอนนี้เป็นครึ่งลูกลบ10น้ำกำลังสวยอยากใส่ต้องใส่ตั้งแต่ตอนนี้
อ่า อ่า กูไม่ถามมึงแล้วไอสัตว์ถ้ามึงรู้มึงรวยไปแล้วไอสัตว์
ไม่มีแน่
จบแค่นั้นพอนี่สายตรงจากเซอร์อเล็กโฟกุสันนะครับ บอกว่าลิเวอร์พูลจะยิง 3-0 นะ มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถแล้วไปนอนวัดนะครับการพนันเป็นสิ่งไม่ดีไม่สมควรเล่น ไอสาวกหงไอสัตว์กูไม่มีสาวกไอสัตว์กูเล่นทุกอย่างแมนยูลิเวอร์ไอเฮียเย็ดแม่กูไม่มีสาวกกูไม่ชอบอะไรที่กูได้เงินกูเอาหมด สเปอร์มาครับเชื่อผมเสียถ้ากูเชื่อมึงถ้ามึงเก่งลิขิตทาทิพย์ถ้ามึงเก่งมึงคงไม่เป็นแบบนี้นะไม่ต้องมาสอนกูจบนะ ลิเวอร์โดนแน่ครับโดนพ่อมึงดิ มีคนแอบอ้างเว็บ แม่งหน้าโมโหจำไว้นะครับไลฟ์สดที่ไม่ได้มาจากเฟซผู้ติดตาม1,650,000ไอ้กี่เท่าไหร่ไม่รู้กูจำไม่ได้นะ แล้วดูผู้ติดตามเนี่ยมันมีผู้ติดตามปลอมกับจริงลองดูที่ไลฟ์สดเนี้ยที่ไลฟ์สดอยู่ตอนเนี้ยลองดูผู้ติดตามจริง เสียถ้าพวกผมแชร์เสียจะให้อะไร ถ้าพวกมึงแชร์เหรอ ถ้าพวกมึงแชร์กูจะให้อะไรพวกมึงแชร์แล้วทายคู่อะไรมาว่าจะชนะ เดี๋ยวใครทายถูกกูจะมาแจกคนละหมื่น10 คนใครที่ทายถูกไปคนสำหรับคนแชร์แล้วมึงเม้นใต้คอมเมนต์นี่เลยว่าลิเวอร์หรือสเปอร์นะกูแจกฟรีนะ สเปอร์เจอชัยครับเสียเอาตอนนี้ใครแชร์ลงกลุ่ม5กลุ่มใช่ไหมแล้วก็พิมพ์ว่า ใครจะชนะลิเวอร์หรือสเปอร์พิมพ์ทายสกอร์มาพิมพ์ไว้เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้สกอร์ออกปุ๊บกูจะมาไล่ดู10 คนเท่านั้นที่จะได้ สเปอร์ชนะ 2-1 พ่อมึงตายไม่มีหรอกนะ มาเที่ยวระยองไหม เสีย พิมพ์แล้วไก่40ไก่คือทีมอะไร ไก่สเปอร์เหรอ ว่ามา เสียโทรหา อะไรเสียโทรอ๋อเสียโทรหาสายตรงได้อันนี้สายตรงจากกัมพูชาเดี๋ยวโทรหา สายตรงจากกะเหรี่ยงนะครับสายตรงจากกะเหรี่ยง สายตรงจากกะเหรี่ยง อันนี้สายตรงกับจากกะเหรี่ยงเลยโดยตรงเลยว่าอะไรจะชนะนะเอาใหม่ สายตรงกับจากกะเหรี่ยงฮัลโหลฮัลโหล อ่ะ อันนี้สายตรงจากกะเหรี่ยงไหม ไอ้พูดกะเหรี่ยงกันต้องอะไรนะพูดกะเหรี่ยงอ่ะ เดี๋ยวพูดกะเหรี่ยงกัน อ่ะ พูดแบบผู้มาช้าลิเวอร์พูลอ่ะลิเวอร์พูล
ลิเวอร์พูลหรือว่าไงหรือว่าไง
อ่ะ หรือพ่อมึงกะเหรี่ยง
อ๋อกะเหรี่ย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 หรือไม่
ลิเวอร์พูลว่าไง
ลิเวอร์พูลอ่ะลิเวอร์พูลไม่มาหรอกลิเวอร์พูลอ่ะ
โอ้แม่ง
ลิเวอร์พูลเตะ
ผู้ไม่ช้าผู้ไม่ช้าผู้ไม่ช้า
ไม่ใช่ลิเวอร์พูลไม่ช้าแล้ว
ผู้ไม่ช้าและลิเวอร์พูลจะชนะทลาทลาทลายว่ามา
สอสูสอสู
สอสู แล้ว
สอสู
ต้องกินข้าวต้มหรือจะกิน <laughs> กินข้าวต้มหรือกินภัตตาคารหรือมาม่า
พัตตาคาพัตตาคา
ภัตตาคารนะ
พัตตาคาสอสูสอสูตายแล้ว
ไม่ต้องไปโป้นะโป้โลโขดีไม่เอานะ
ตายแล้ว
โป้โลโขดีไม่เอานะ โอเค
สอสู
สายตรงจากกะเหรี่ยงก็ให้ลิเวอร์พูลโป้โลโขดีไอ้สัตว์ ลิเวอร์พูลมีตัวอะไรเด็ดๆไม่รู้ เสียขอเว็บเล่นบอลหน่อยครับ เย็ดแม่หมุดอยู่ทนโทษไอ้สัตว์เย็ดแม่การพนันเป็นสิ่งไม่ดี